นโยบายการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นนโยบายแรกใน 11 นโยบายที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติโดยมีสาระสำคัญคือการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งจะใช้มาตรการทางกฎหมายมาตรการทางสังคมจิตวิทยาและมาตรการทางระบบสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศในการดำเนินการกับผู้คะนองปากย่ามใจหรือประสงค์ร้ายมุ่งสั่นคลอนสถาบันหลักของชาติโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกและความผูกพันภักดีของคนอีกจำนวนมากและนับตั้งแต่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เข้าควบคุมและบริหารประเทศไปจนถึงมีการจัดตั้งรัฐบาลได้มีการจับกุมผู้กระทำความผิดคดีหมิ่นสถาบันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะผู้ที่โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวในลักษณะหมิ่นสถาบันเบื้องสูง ล่าสุดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจับกุมตัวนายหัสดินอุไรไพรวันหรือดีเจบรรพตผู้ผลิตคลิปเสียงหมิ่นสถาบันเบื้องสูงโดยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้มีการจับกุมเครือข่ายบรรพตโดยเข้าตรวจค้นบ้านพักภายในซอยสุขุมวิท 101 เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจึงนำมาสู่การจับกุมตัวนายหัสดินได้ในเวลาต่อมาสำหรับข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในประมวลกฎหมายอาญามีข้อที่กล่าวว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ และประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 บัญญัติไว้ว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องละวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี ความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ไทยเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐคนไทยหรือคนต่างด้าวไม่ว่ากระทำในหรือนอกราชอาณาจักรก็ต้องรับโทษแต่เนื่องจากปัจจุบันการกระทำในลักษณะหมิ่นสถาบันเบื้องสูงมีการปรับรูปแบบมาใช้วิธีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือโลกออนไลน์ซึ่งมีความรวดเร็วและแพร่กระจายได้ในวงกว้างทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้หน่วยงานต่างๆเร่งจัดการกับเรื่องนี้และหาวิธีการในทุกๆด้านเพื่อจัดการนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้โดยเฉพาะการปรับปรุงกฎหมายเก่าหรือร่างกฎหมายใหม่ที่จะนำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นพรบว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ร่างพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และร่างพรบข้อมูลส่วนบุคคลที่จะมีการปรับให้ทันสมัยสอดคล้องกับสถานการณ์ในสังคมออนไลน์มากยิ่งขึ้นกฎหมายฉบับนี้ขณะนี้ยังเป็นร่างพรบว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.
ที่ต้องรับฟังความคิดเห็นเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาเพื่อไม่ให้กฎหมายฉบับนี้ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของประชาชนหรือบุคคลทั่วไป แต่จะช่วยให้เจ้าหน้าที่ทำงานสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น